สวัสดีครับ อยู่กับผม TK Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม PES Mobile 2021 นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดไอคอนนะครับ ของเอซีมิลานนะครับทุกคนก็มีบันดินี่นะครับ อินซากิแล้วก็ริกันโดกาก้านะครับ ริกันโดกาก้านี่อยากได้มากที่สุดเลยนะครับ มากในแพ็คนะครับ มาครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ มาแพ็คแรกมา ยังนะครับ รอบที่แล้วนะครับที่มานะครับ ก็ของเอซีมิลานนะครับ ได้ยากมากเลยนะครับทุกคน ผมก็มีในใจอยู่แล้วนะครับ ว่าจะเปิดกี่พันนะครับทุกคน มาครับ แต่ถ้าได้ตัวเดียวคือหยุดเลยนะครับ โอ้โหแพ็คที่2นะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับทุกคน ผมไม่ได้คาดหวังนะครับแพ็คนี้นะ แต่ถ้าได้ก็คือดีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ มาครับแพ็คที่3มาโอ้โหยังไม่ไอคอนนะครับทุกคน มาครับ ออกเลยได้ไหม ใครก็ได้นะครับ คือหยุดเลยนะครับทุกคน ผมมีในใจอยู่แล้วนะครับ ว่าจะเปิดกี่ร้อยดีนะครับทุกคน มาครับ โอ้โหตำนานยังไม่มานะครับ สงสัยน่าจะได้ยากอยู่นะครับ ผมก็ทำใจไว้แล้วนะครับทุกคน ว่าจะได้เท่าไหร่นะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โหไอคอนออกแล้วนะครับทุกคน โอ้โหจบแป๊บเดียวนะครับถ้าได้ดิกันโดกาก้านี่คือสุดยอดเลยนะครับ โอ้น่าจะไม่ใช่นะครับ น่าจะบันดินี่นะ โอ้โหได้มันดินี่นะครับทุกคน ก็ไปกันต่อนะครับนึกว่าจะหายไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้นะครับ มาครับ ได้มันดินี่ไปแล้วนะครับแตกไปแล้วหนึ่งนะครับ อยากได้ดิกันโดกาก้านะครับ โอ้โหยังนะครับ มาไปต่อไปกันเลยนะครับทุกคนยังนะครับทุกคน อยากได้ดิกันโดกาก้านะครับ ก็ยังไม่มาให้นะครับทุกคน มาครับ เปิดข้างนอกบ้างนะครับ ข้างในบ้างนะครับ โอ้โห ยังไม่ได้นะครับ มา เปิดกันต่อนะครับ ข้างในบ้างข้างนอกบ้างนะครับ มาครับ โอ้โหยังไม่ไอคอนนะครับทุกคน บาฮิม ดีอาร์ตเหรอ ของเอซีมิลานนะครับ มาครับ โอ้โหน่าจะออกยากแล้วนะครับทุกคน มาครับ อีก700นะครับทุกคนมาครับ โอ้โหนึกว่าจะได้แล้วนะ เห็นมันแหลกอยู่นานนะครับทุกคน โอ้โหตกใจนึกว่าจะได้นะ มาครับ น่าจะออกยากแล้วนะครับทุกคน มา เหลืออีก500นะครับ ถามว่าคุ้มไหมนะครับก็คุ้มแล้วนะครับ โอ้โห มันจะหลอกให้ดีใจอยู่ นะครับ มันจะหลอกให้ดีใจอยู่นะ มา เปิดข้างนอกบ้างข้างในบ้างนะครับ ยังไม่ได้ มาครับ ดิกันโดกาก้ามาหน่อย โอ้โหมันแหลกนานอยู่นะครับ นึกว่าจะได้นะ มาครับ ในอีก200นะครับ มาครับ นี่ออกอีกแล้วนะครับโอ้โห ดิกันโดกาก้าเลยได้ไหม ดิกันโดกาก้าเลยได้ไหมสีขาวมาโอ้ยน่าจะตัวเดิมนะครับ เรียบร้อยแบบนี้นะ ก็น่าจะมันดินี่ตัวเดิมนะ โอ้โหยังไงดีครับเนี่ย ยังไงดีครับ ต่อไหม ต่อไหม ต่ออีกสักนิดนะครับ อ่ะโอเค มาครับ สงสัยผมน่าจะไม่ได้เปิดในมาแล้ว นะครับ ดูแล้วนะ โอ้ยมันดินี่ตัวเดียวเลยนะ ถ้าออกริคาโดกาก้านี่ก็สุดยอดนะครับทุกคน มา อินซากี้ไม่เอานะครับอินซากี้นะ ไม่เอาเลยนะครับทุกคนโอ้โหเริ่มจะไม่ได้แล้วนะ ยังไงดีครับ หมดไปกี่พันแล้วเนี่ย หมดไปกี่พันแล้วครับ มา โอ้โหดอนนารุม่านะครับ ถ้าเปิดหมดนี้ก็เกือบจะ 3,000 แล้วนะทุกคน มาอีกแล้วนะครับ อือหือ ขอเป็นนิกันโดกาก้าเลยได้ไหม ไม่เอาแล้วมันดีนี่ เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้นนะครับทุกคน โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วนะครับ โอ้โหนิกันโดกาก้า เรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าคลิปนี้จบเลยนะครับทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะครับ ได้ยินเสียงแมวนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ เปิดก็หมดไปประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ก่อนที่จากกันไปในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ